เดินดูตามม้าตามเรือ กูอยู่ตรงไหนไม่ดีไหม
แกอยู่ไม่ดูตามม้าตาเรือ
เนี่ยถึงว่าในสายแล้ว เข้าไปสิ ถามว่าเงินที่ต้องส่งกูเนี่ยมันเลยมาหลายวันแล้ว ว่าไง
เดี๋ยวก่อนดิแกใจเย็นแกเนี่ยคือทำอะไรไม่ค่อยคิดแล้วเศรษฐีไม่น่ารวยได้
ทำไมอ่ะ
แกรู้ทั้งรู้ว่าบ้านยายสายเขาเป็นคนจนคือเขาก็กู้หนี้ยืมสินมาอยู่แล้วเขาไม่มีหรอกลูกวัวลูกควายลูกอะไรเงี้ยไปเก็บบ้านอื่นเลยเดี๋ยวเขามีเขาก็ไปให้ที่บ้านเอง
มึงอย่ามาลั้นกูหน่อย
ถ้าเป็นห่วงมาเกอร์ อะไรอะ
ไอ้พัน
ทำไม
เหน่งบอกไม่มีอะไร เมื่อกี้เสียงลูกควายร้องดังไง มึงได้ยินไหม
ตะกี้นั่นเสียงลูกควาย
ไปถามมันถ้ามีเงินให้กูไม่เอาแต่ถ้ามีเงินจูงควายกลับบ้านเราไป
จงควายกลับบ้าน
มันไวเหลือเกินมันไวเหลือเกิน แม่
แง่ มึงมางงมาแง่อะไรล่ะไอ้บ้า
มาไหมเนี่ย
กูนึกว่าเสียงลูกวัวลูกควายที่ไหนร้องที่ไหนเสียงมึง
ร้องไห้อยู่เพื่อน
ไอ้บ้า แล้วแม่มึงไปไหนโอ้มานอนยังไงล่ะยายสาย ทันทีเข้ามาน่ะ ไม่ต้องส่งต้นส่งดอกเขายังไงล่ะยายสาย มึงจะร้องอะไรล่ะยายสาย เฮ้ยทำไมแม่มึงแอคดีจังวะ ยายสาย ยายสาย
ไอ้บัน ไอ้บันไรไส้ มึงจะเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไร ไอ้บันไอ้บ้า ไอ้พันมึงดูปากแม่กูไหมเนี่ย แม่กูโตแล้วนะ ไอ้ผม
ยายสายตายแล้วดีกว่า
แม่กูตายแล้ว
เพี้ย
เฮ้ยกลับบ้านไอ้พัน เป็นไรมา โอ้โห มึงนี่สงสัยจะโดนลูกควายขวิดมาท่า อะ ว่าควายโง่ที่มึงโง่ที่ควายยังไงเหรอ เฮ้ยลูกกู อะไรวะ ลูกควายตัวเดียวจูงกลับบ้านจูงไม่ได้ มึงนี่ใช้ไม่ได้จริงเลย
แง่
ไอ้ผม
สวัสดีครับ
มาดีไม่พักเหรอ โอ้นี่มึงร้องเองหรือไงเนี่ย
เสียงผมเองนะครับเศรษฐี
ปะโถกูนึกว่าสีลูกควายที่ไหนร้องดังแงะแงะ
เศรษฐีมาใหม่ครับเนี่ย
มาหาแม่มึง
เอาคือ
เงินทองนี่สีของเราว่าอย่างไร
แบบว่า
แล้วแม่มึงอยู่ไหน
แล้วแม่ผมเขาแบบ
อ้าวไอ้สาย เฮ้ย กูมาถึงบ้านแล้ว เงินทองกูว่าไงมาคุยรู้เรื่อง
คือเศรษฐี
โอ้โหป่านนี้ยังไม่ตื่นที่ผายชื่อสายตื่นแล้วสบายเลย เฮ้ย
ผม
มาคุยกันให้รู้เรื่องจะเอายังไง เงินทองกูอะไม่ได้แล้วเว้ย ไอ้พันว่าไง
เศรษฐี
ทำไมวะ
แม่ผมตายแล้ว แม่ผมก็ตายแล้ว
อะไรเนาะ
ตายแล้ว
แม่มึงตาย ไอ้พานไอ้พานช่วยกูด้วย
ฮะ
จับผีจับผีจับ
อะไรนะ
ผีจับผีจับ
ผีไม่ได้จับท่านแต่ท่านจับผี กูกลัวพูดผิดยังกลัวจับอย่างอื่น
อ้าวไอ้ผมแม่มึงตาย และนี่เสียเงินทองกูว่าไงฮะ จะมาตายหนีนี่ไม่ได้เลย
เอางี้เดี๋ยวผมไปตามลูกชายเขามาดีกว่า แม่ไปเก็บตัวก่อนแม่ เดี๋ยวคืนนี้ต้องโชว์ตัวเขาเนี่ย
อะไรตายแล้วนะ
ฮะ
หมดตัวแล้วโอ้สบายเลย ออกชายเดียวตายห่าแล้ว มึงกับกูออกแม่งงั้นเลิกค่าตัว150
ไอ้พัน นี่ ยายสายตายแล้ว
เออ
แล้วเงินทองนี่สินกูเราว่ายังไง
ไม่รู้
จะมาตายหนีนี่กูไม่ได้กูไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะ
เอางี้เดี๋ยวผมไปตามหาเขาไปตามหา
ไปหาคนมาเคลียร์กูด้วย
ไอ้แผนเว้ย
เออว่าไง
แผน
มีอะไรวะให้ผม
โอ้มานี่เอามานี่ก่อน
ดอกไม้เตรียมเรียบร้อยแล้ว
นะกูรู้แล้วนะเดี๋ยวไว้ที่หลังเว้ยตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วเศรษฐีมาบ้านเรามาทวงเงินแม่เราแล้วเรายังไม่มีให้มึงไปบอกผัดเขาก่อนเดี๋ยวเราจัดงานเรื่องศพแม่เสร็จเดี๋ยวเราให้หาเงินไปคืนเขา
แล้วเขารู้หรือยังว่าแม่เราตาย
เพิ่งรู้ไปเมื่อกี้เนี่ยแต่ยังไม่ยอมเลยไปช่วยกันพูดหน่อยไหมเพื่อน
เออได้
มีลิเกอีกโรงให้เลย
ไม่ โอ้ยอยู่เขาเลย
อ๋อ
เศรษฐี
หวัดดี
ไหว้เศรษฐีเขา
สวัสดีครับท่านเศรษฐี
หวัดดี
แล้วเลยไปไหว้เมียเขาด้วยนู่น
สวัสดีครับเมียท่าน
ไอ้บ้ามึงก็พูดอะไรส่งเด็ก ไอ้ห่า กูเป็นเมียเศรษฐีที่ไหนล่ะ
อ๋อแล้วยังไงวะ
เศรษฐีเมียกู
ให้เขาไม่คิดก็พูดให้เขาคิด นี่เขาหลังกูไม่ให้แล้วนะ
ฮะให้อะไร
เงินเดือนเมื่อไหร่กูจะไม่ให้แล้ว
ปกติแกก็ให้อย่างอื่น
นี่ใคร
ผมแผนลุงไม่สายครับ
โอ้ยแผลลูกจะสายแผลแล้วว่าไงลูกฮะ นี่เสียเงินทองที่แม่ติดคาอยู่เนี่ยทั้งต้นทั้งดอกเห็นทีจะหกทางได้แม่เองตายไปใครจะรับผิดชอบ
ก็ คนที่จะรับผิดชอบก็คงต้องเป็นผมแน่นะครับท่านเศรษฐีแต่พอดีว่าแม่ผมเนี่ยก็มาเสียวันนี้ด้วยเงินทำศพแม่ผมเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าจะพอจัดงานหรือเปล่าส่วนเรื่องในส่วนของหนี้สินที่แม่ผมติดท่านเศรษฐีไว้ผมอยากจะขอ ผัดไปอีกสัก
ครับ
7 วันจะได้หรือเปล่าครับท่านเศรษฐี
ไม่ผัดอีกแล้วเหรอ
ไม่นานหรอกครับ
โอ้โหแม่มึงอยู่แม่มึงก็ผัดกูไปแล้วนี่มึงมาถึงมึงมาผัดกูอีกแล้ว
ตอนนี้
นี่พอเห็นกูมันจะเตี๋ยวเลยผัดได้ทำไมเลย
คือ
ไม่ได้กูรอมานานมากแล้วมึงไปหาเงินมาคืนกูกูก็จบนะ
ผีแบบว่า
แต่ว่าผมต้อง ทำงาน
จะไปทำงานมาที่เอาเงินกูมา
แต่วันนี้ไม่ทันจริงๆครับ
ไม่ทันจะทำยังไงได้ล่ะ
ก็เงินศพแม่ก็ยังไม่ได้ทำเลย
ก็จะแม่กูนี่
เกสร
อย่าไปเถียงเขาเลยเถียงเขาไม่ขึ้นหรอก
เกสร
ไม่รู้กูไม่ยอมหรอก
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีความเห็นใจลูกน้องลูกนี่มากเลย
เศรษฐีเขามาทวงหนี้
คนพูดจากันคนบ้านเดียวกัน
แม่สายเนี่ยติดเขาไว้พี่ลองไปพูดจาขอผัดไป7
ไม่รู้อ่ะ
วันแล้วเขาไม่ยอมพี่เลย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเกสรลองพูดดูก็ได้นะพี่นะ
มันทำไมเดือดร้อนผมไม่ไปยุ่งกับเศรษฐีหรอกครับ
ช่วยพี่หน่อยนะ
ใครจะไม่ยอมฮะ
ก็
เงินต้อง6 ทาง
หาให้บ้าน
อยู่จะมาให้ฟรีได้ยังไง
ฉันไหว้ด้วยจ้าเศรษฐี
ใครอ่ะใครมาอีกใครมาใครมา
ไม่รู้แกก็รับไหว้เถอะ ลูกหลานในสายเขาแหละ เศรษฐี เศรษฐี เศรษฐีแกเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เศรษฐีไม่ใช่เฮีย
แกจะสั่นทำไมเนี่ย
ผู้หญิงผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิง
ลิ้นพัน สวัสดีค่ะ
แหมตอแหลเลยนะแกเนี่ย
โอ้โห
โอ้ดีนะ
ไม่คุณแต่คุณเอ้ย
กูจองผ้าห่มไว้
มายังไงเนี่ยใครเนี่ย
หมอนมึงเอา
คือว่าหนูมีชื่อว่าเกสรจ้า
เกสรมีธุระอะไรหรือเปล่า
คือที่เกสรมาเนี่ยเกสรจะมาขอผัดผ่อนหนี้สินที่แม่สายติดเอาไว้นะจ้า
ฮะ จะมา ผ่อนผัน
จ้า
โอ้ยเกสรจ๋าถ้าสำหรับเรื่องเงินนี่นะพี่ไม่ว่าอะไรเลยนี่
จริงเหรอจ๊ะผัดไปก่อนได้ใช่ไหมจ๊ะ
แต่ พี่ให้ไปอีกก็ได้
โอ้
นะ แถมให้แถมให้นี่
ขอบคุณมากเลยครับ
ไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะ
แหม
ขอบคุณนะจ๊ะ
เกสรจ๋า
นั่งมุมนี้กูฟินน่าดูเลยเนี่ย
บอกพี่หน่อยสิว่าเกสรเป็นอะไรกันเกสรเหรอ
ออก
เกสรเนี่ยเป็นลูกสาวจ้า
ลูกสาวเอาแล้วเป็นอะไรกันแผนเหรอ
จ้า คือเกสรเนี่ยเป็นเมียพี่แผนจ้า
เมีย เอาเงินลูกคืนมา
แกยังไงเนี่ย
บอกว่าผัดก่อนได้ไม่ใช่
ก็
ไม่ได้
เหรอจ๊ะ
เศรษฐีบอก
ทำไมไม่ยอมช่วยกู
ขอร้องนะครับ
ไอ้พัน
ขอร้องนะ
จับตัวไอ้แผนเอาเป็นทาสบ้านแล้วไป
เกสรขอร้องนะครับเศรษฐี
เกสรเศรษฐี
เศรษฐีเมื่อไม่ได้เงินครับบอกไม่ทัน ให้นำตัวเจ้าแผนไปเป็นทาสอยู่ภายในบ้าน